วงจรปิดของภาวะ Hyperandrogen เมื่อร่างกายติดอยู่ในกับดัก ภาพนี้คือแผนผังของวงจรซ้ำร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายมี ภาวะฮอร์โมนแอนโดรเจนสูง หรือ Hyperandrogenism ซึ่งมักพบในผู้หญิงที่มีภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบ หรือ PCOS และโรคเผาผลาญบางชนิด Obesity หรือโรคอ้วน น้ำหนักเกินทำให้ฮอร์โมนเสียสมดุล ไขมันส่วนเกินปล่อยสารอักเสบ กระตุ้นให้แอนโดรเจนสูงขึ้น Chronic inflammation หรือการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบทำให้เซลล์ดื้อต่ออินซูลิน กระตุ้นรังไข่และต่อมหมวกไตให้ผลิตแอนโดรเจนมากขึ้น IR หรือ Insulin Resistance หรือภาวะดื้อต่ออินซูลิน อินซูลินสูง กระตุ้นรังไข่ให้ผลิตฮอร์โมนเพศชายเพิ่ม ทำให้ร่างกายติดอยู่ในวงจรอ้วน อักเสบ ฮอร์โมนเพศชายสูง Ovulatory dysfunction หรือการตกไข่ผิดปกติ ฮอร์โมนไม่สมดุลทำให้รอบเดือนขาดหรือไข่ไม่ตก ซึ่งยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะมีบุตรยาก Gut dysbiosis หรือจุลินทรีย์ลำไส้เสียสมดุล ลำไส้ที่ไม่สมดุล ปล่อยสารพิษและสารกระตุ้นการอักเสบ เข้าสู่วงจรนี้ซ้ำเติมปัญหาฮอร์โมน ทุกปัจจัยในภาพนี้เชื่อมโยงกันด้วยลูกศรเหมือนใยแมงมุมทำให้คนที่อยู่ในวงจรนี้รู้สึกเหมือนยิ่งพยายามก็ยิ่งกลับไปที่เดิม ข้อสำคัญคือ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลและระบบจากงานวิจัยเพื่อเข้าใจทิศทางชีววิทยา ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะราย การดูแลหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใด ๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ไว้เลยครับ เราจะพาอัปเดตกลไกให้เห็นภาพแบบนี้ต่อไปทุกสัปดาห์